ต้นยางที่แตกตามกิ่งด้านบน และมีน้ำยางไหลลงมา เป็นเพราะสาเหตุอะไร คุณพี่กบเคโลถามเข้ามานะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เหมือนอย่างรูปต้นที่อยู่ข้างหลังนะครับ มันจะแตกเยอะมากเลยเห็นไหมครับตามกิ่งตามอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับสาเหตุเกิดจาก ขาดธาตุอาหารตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะมีน้อยนะครับ มีก็อาจจะไม่พอนะครับธาตุอาหารตัวนี้นะครับ คือธาตุอาหารแคลเซียมนะครับไอตัวแคลเซียมนี่นะครับทำหน้าที่ยืดโครงสร้างขยายโครงสร้างนะครับ สร้างความยืดหยุ่นนะครับหมายความว่าต้นยาง เขาต้องการที่จะเจริญเติบโต เขาจะโตขึ้นครับ แต่ ขาดธาตุอาหารตัวที่ชื่อแคลเซียมนะครับ โครงสร้างเขาก็เลยไม่ยืดหยุ่น พอเวลาเขาจะขยาย เนื้อเยื่อจะขยายเปลือกออกนะครับ เปลือกก็เลยแตกครับ เพราะขาดธาตุอาหารตัวที่ชื่อ แคลเซียมครับ เพราะฉะนั้นครับธาตุอาหารนี้เป็นธาตุอาหารรองครับ ปกติแล้วนะครับถ้าดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ จะมีธาตุอาหารนี้อยู่แล้วนะครับ แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันครับธาตุเสริมพวกนี้นะครับจะมีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าธาตุอาหารพวกนี้นะครับ ถูกนำมาใช้หมดนะครับ เขาก็จะไม่มีนะครับ เราไม่ได้ไปเติมให้เขานะครับ ต้นยางเราก็จะมีลักษณะอาการเป็นแบบนี้ครับ นี่คืออาการต้นยางขาดธาตุแคลเซียมครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำสวนยางพาราทุกคนทุกท่านครับ